แค่กำลังเดินมาเนี่ยนะกดคิวข้ามเลย
เราไม่
โทรหาไม่งั้นผมก็จะฟ้องคุณโทนี่นะ โทรหา
ก็ขอโทษพี่แล้วไง
ไม่ต้องขอโทษผมไม่รับคำขอโทษ
โทร
มันไม่ใช่ความผิดผม
เดี๋ยวหนูโทรให้พี่เชิญนั่งเลยค่ะหนูโทรคุณเข้ามาที่
บอกครับไปคิว66เลย ผมคิวที่65ผมกำลังเดินมาเนี่ย
ไม่ทราบเลย
ฮะ
เดี๋ยวเชิญ
โทรหาผู้ในการเขตคุณนี้ ฮะมันเป็นปัญหาอะไรวะฮะ
แล้วคุณจะทำอะไร
มันมีอะไรที่ดีกว่าคำขอโทษไหม กูอารมณ์ดีๆทำให้กูอารมณ์เสีย ถ้ามึงรอไม่ได้มึงปิดสาขาไปเลยนี่กูเดินมาแค่นี้ ฮะ ความผิดกูเหรอกูเดินมาช้าเนี่ยคุณความผิดกูเหรอ โทรหาผู้การคนเลยที่คุมเขตคุณน่ะอยากรายงานให้รู้ว่าเป็นยังไงวะฮะ โทรไม่โทรเดี๋ยวผมจะไปรายงานคุณโทนี่สำนักงานใหญ่เนี่ย ไม่ผมไม่รับคำขอโทษไม่พอใจเรียกตำรวจมา มองหน้ามันไม่พอใจเรียกตำรวจมาเลย